แสดงว่าเราจะอะไร เราจะชนะสิบวันนะครับ แล้วก็แพ้สิบวันเนาะ อ่ะ อาร์ อยู่ที่เพื่อนๆที่ทำได้แล้วแหละว่าทำได้ขนาดไหนนะครับ สมมติทำได้ไม้ละ สาม อาร์ นะ ก็คือสิบวันก็คือสามสิบวันใช่ไหมครับ เวลาแพ้เนาะก็แพ้ครั้งละสิบนะครับ เท่ากับว่าปิดเดือนเนี่ยเราได้แล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับ ผมว่าไปกองทุนสบายมากๆเลยนะ เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ เอา let's say ว่าเราไปสอบกองทุนเนาะ เริ่มพอร์ตหมื่นหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ ก็เท่าไหร่แล้วครับ สองพันดอลเนาะ แค่นี้คือใช้พอแล้วนะครับสำหรับการเริ่มเทรดกองทุนนะ อ่าหรือถ้าบอกว่า อ่าวิสาม อาร์ เยอะไปครับพี่ เยอะไปครับอาจารย์ก็อาจจะลดเหลือ สอง อาร์ ก็ได้นะ สอง อาร์ ครับมาลองกดกันนะครับ มันจะเหลือ net profit ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็ หนึ่งพันเหรียญแล้วนะครับ หนึ่ง เค เนาะ นี่ก็เยอะแล้วนะครับ ไม่ต้องพอร์ตกองทุนก็ได้ พอร์ตเงินตัวเองเนาะ สมมุติว่าอ่ะพันเหรียญแล้วกันนะครับ ทุกคนน่าจะมีพันเหรียญ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน ดอลเนาะ มัน มัน มันพอใช้แล้วนะ สำหรับผมนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพัน ดอลดิ หนึ่งร้อย ดอล หนึ่งร้อย ดอลนะครับ กำไรของพอร์ต หนึ่งพัน ใช่ไหม หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ ถามว่ามัน ถ้ามองว่าเยอะนะ อยู่ต่างจังหวัดถือว่าเยอะแล้วนะครับ มัน cover ค่ากับข้าวได้แล้วเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นค่าบินนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ผมมองว่า อ่า สเกลของพอร์ตกับกำไรที่ทำได้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือเยอะมากๆแล้วนะ ลองคิดดูนะครับว่ามันจะมีธุรกิจไหนบนโลกนะ ที่สามารถทำกำไรได้เดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยมากนะ คือถ้ามันเยอะอ่ะ คนก็คง เอ้ย ถ้า ถ้ามันมีก็ไม่มีใครมาบอกเราเราหรอกนะครับ เริ่มจากการเทรดเนี่ย น่าจะเป็นไปได้มากกว่านะครับ มัน มันใช่นะครับ ว่ามันจะมีเดือนที่เราได้ติดได้กำไรน้อยกับได้กำไรเยอะมากเนาะ แต่ผมเฉลี่ยมาแล้วนะครับ เนี่ยเฉลี่ยมาให้เนี่ย ควรจะมันฐานออกมาเนาะ หนึ่งปีก็ตกประมาณนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่แย่แล้วนะครับ แต่บางคนอาจจะน้อยใช่ไหมว่าตัวเองพอร์ตเล็กเนาะ แต่ผมก็อยากจะเตือนไว้นะครับ ว่าไอ้เงินที่เรามีอ่ะ มันทำหน้าที่ของมันได้เต็มที่แล้วนะครับ มันไม่ต้องไปหน่อยเนาะ แค่เงินเราเล็กไม่ได้หมายความว่าเราจะทำกำไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพอเราทำกด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้สัก สิบ เดือนใช่ไหมอ่ะ ปีนึงก็ได้ มันคือเท่าไหร่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หนึ่งเท่าแล้วนะครับ เทียบกับเอาไปเทียบกับอย่าไปเทียบกับเทรดเดอร์คนอื่นเนาะที่เขาทำอะไรได้เป็นพันเปอร์เซ็นต์อย่าไปเทียบอย่างนั้นนะครับ ให้เทียบกับธุรกิจบนโลกเราดีกว่า ที่เราทำอยู่นะครับ ถามว่าธุรกิจไหนได้กำไรได้เดือนปีละเท่านี้บ้างนะ แบบตัดต้นทุนทิ้งแล้วเนาะรวมแค่กำไรอย่างเดียวนะครับ นับได้น้อยมากนะ เท่าที่ผมรู้นะ มันมีน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากการเทรดเนี่ย คิดซะว่าเหมือนเป็นการทำธุรกิจเนาะ มันเยอะแล้วนะครับ เนี่ยที่เนี่ยพอเราทำได้ระยะเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับ มันหมายความว่าเราพอที่จะมี skill เรื่องของ consistency แล้วเนาะหรือการความสม่ำเสมอแล้วนะครับ ปีที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะเราอาจจะ step ถอนกำไรนะครับ มาทั้งหมดเนาะเอาไปสอบพอร์ตกองทุนก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมพันสองร้อยเหรียญใช่ไหมครับ <coughs> ไม่ต้องไปสอบพอร์ตแสนก็ได้นะ คือพอร์ตมันใหญ่เกินผมเข้าใจนะครับ อาจจะทำให้เรากลัวสนามเนาะตัดทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ สิบเค เนาะหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ ค่าสอบค่าสอบเท่าไหร่ครับ ประมาณเฉลี่ยแล้วผมปัดให้เลยแล้วกัน <coughs> ไม่เกินเก้าสิบดอลลาร์หรอกของแต่ละกองเนาะเนี่ย สิบเค นะครับ แล้วเรากด สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเนาะให้ได้นะครับสักสักอีกหนึ่งปีนะ หรืออีกครึ่งปีก็ได้ อ่ะ <coughs> เงินเรางอกแล้วนะครับ จากกองทุนนั้นเนาะกด risk หนึ่งนะครับไอ้ risk เนี่ยผมไม่ได้บังคับนะแล้วอยู่ที่คนแล้วตอนเทรดกองทุนนะครับ จะ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะแต่สมมติตีสมการว่าเราใช้หนึ่งนะครับ เรามีโอกาสแพ้ติดต่อกันตั้งสิบไม้นะครับ กว่าจะโดนพอร์ตริบนะครับ ซึ่ง worst case คืออะไรครับ อ่า <coughs> เราเก็บกำไรนี้ไปหมดแล้วใช่ไหมมันแล้วเราไม่ได้ใช้พอร์ตเราเทรดแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า worst case คือเราติดแพ้ติดต่อกันสิบครั้งนั่นเองครับ พอร์ตนี้จะแค่โดนริบนะครับ เราแค่จะเสียเงินเก้าสิบเหรียญ แต่ก่อนหน้าเนี่ย เราถอนมาอยู่แล้วนะ ตั้งหกเดือนใช่ไหมครับ มัน refund ค่าถอนมาให้แล้วเนาะ ไอเนี่ยไม่โดนแล้วนะครับ ไอเนี่ยได้คืนมาแล้วนะครับ กลับเข้าไปในกำไรกองเดิม เท่ากับว่าเราก็แค่เสียพอร์ตครับกำไรเราก็ถอนออกมาแล้ว ถามว่าต่อให้พอร์ตเราเสียไป มันหมายความว่าเราเราเป็นเทรดเดอร์ที่ไม่ได้กำไรไหม ก็ไม่ใช่นะครับ คือเนื่องจากเราเล่น risk หนึ่งนะครับ แล้วเรามี buffer แค่สิบไม้เนาะ มันมีโอกาสนะครับ ที่เราจะแพ้ติดต่อกันสิบไม้ แล้วถ้านี้ถ้าถ้าเคสนี้ออกจริงๆก็คือเราโชคร้ายครับ แต่ถามว่าเรารู้สึกอะไรไหมก็ก็ก็ไม่ต้องง้อก็ได้นะครับ มันมันก็แค่เกิด losing streak เนาะหรือว่าการแพ้ติดต่อกันสิบไม้นะครับ เราทำอะไรครับ เราแค่เอากำไรนะ re-transfer เข้าไปเนาะสอบใหม่นะครับ นี่นะครับ วิธีการ generate เงินง่ายๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ อาจารย์หลายๆคนไม่น่าได้สอนนะหลายๆเพจนะครับ เพราะว่าเขามัวแต่ อ่าหมกกับทฤษฎีใช่ไหมหรือว่าการ การหาจุดเข้านะครับ ผมผมผมเนาะเพจผมหมกกับการ money management มากกว่านะครับ โอเคแหละเราใช้ ไอ ซี ที เนาะอาจจะดูเท่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะ คนที่เทรด ไอ ซี ที เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำกำไรได้ทุกคนนะครับ แค่เทรดนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเป็นเทรดเดอร์เนาะ เทรดเดอร์จริงๆต้องวางต้องวางแผนอย่างนี้ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ พอเราวางแผนเห็นอย่างนี้แล้วอ่ะ เราจะไม่กลัวการแพ้เลยนะในแต่ละไม้นะครับ นี่นี่แค่พอร์ตหมื่นนะครับ เราค่อยๆสเกลได้ไหมครับ อ่ะ พอพอถัดไปเนาะเราเราได้กำไรพอประมาณแล้ว อาจจะ let's say ว่าเดือนละห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้ย้ำๆกันหกเดือนนะครับ มันก็คือสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ก็คือสามพันเหรียญแล้วนะครับ เท่ากับว่าเรามี buffer ในมือแล้วเนาะสามแสนอ่าไม่ใช่สามแสนสามพันนะครับ พูดผิด พร้อมกับกำไรเก่าอีกจากพอร์ตตัวเองเนาะจากเงินพันเหรียญเนี่ยหนึ่งจุดสองนะครับ เนี่ย ปีครึ่งเรามีเงินสี่พันสองร้อยเหรียญแล้วนะจาก จากเงินจากแค่ไอ้เงินพันดอลเนี่ยครับสี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ โคตรจะเวอร์นะครับ พูดกับใครก็เขาก็ไม่น่าเชื่อเนาะแต่ว่าเราเราใช้ประโยชน์ของเรื่องกองทุนนะครับ มา มาเลเวลเลทเงินที่เรามีนะ แล้วเราแค่ใช้สมการเดิมนะครับ ถามว่ากองทุน <coughs> เห็นข่าวดักๆมาเยอะ ยังน่าสอบไหมครับ พี่ยังน่าสอบไหมครับโค้ชผมก็บอกว่าน่าสอบนะครับ ไอ้ข่าวที่ออกมาแต่ละกองอ่ะ กองมันต้องไปดูนะพูดตรงๆแล้วไปดูนะครับ กองมันเพิ่งเปิดมาเองนะครับ อ่ากองที่มันถอนออกแน่ๆเนาะถ้าไม่ได้ไปทำผิดกฎอะไรแปลกๆนะ อย่างเช่น martingale หรือซอยไม้เนาะก็ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ กับ เอฟ ที เอ็ม โอ นะ ที่มันที่มันชัวร์ๆนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะว่ากองมันแพงนะ สุดท้ายมัน refund ค่าสอบนะครับ หรือ หรือมี Funding Pips ก็ได้อะที่ที่อ่าลองลงมานะครับ Alpha Capital นะครับ ได้เหมือนกัน ผมผมพอที่จะกล้าแนะนำแค่นี้แหละ ที่เหลือ ถอนออกมีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องลุ้นเอาแล้วแหละ เนี่ยไอกองพวกเนี่ยมัน strict อยู่ที่กองพวกนี้ก็พอแล้วนะครับ คือเงินเขาใหญ่นะ พอที่จะจ่ายเทรดเดอร์อย่างเราเนาะอ่ะ คนสอบพอร์ตแสนตกหลายคนเลยในกองพวกนี้นะครับเขามีเงินเยอะมากนะ กับเราแค่สอบพอร์ตหมื่นหมื่นผ่านเนี่ย มัน payout แค่ไม่เท่าไหร่นะครับ เดือนละห้าหกร้อยเนี่ยเขาจ่ายไหวอยู่แล้วนะ ทีนี้เราค่อย scale up นะครับเนาะ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับ ในมือเราเนาะเราเก็บเงินพันเหรียญเก็บเข้ากระเป๋าไปแล้วนะครับ พอร์ตเราเนาะ เรามีพอร์ต สิบเค ในมือนะครับ ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันยังอยู่ไหมอาจจะแตกก็ได้ เพราะว่าโดน consecutive loss ใช่ไหมครับ ติดก่อนสิบไม้เนาะก็อ่า let's say ว่ามันอาจจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าอยู่ก็ดีเนาะไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร เราอาจจะ up size account ขึ้นมานะครับ <coughs> อาจจะเป็นยี่สิบห้านะ เนี่ย ตรงเนี้ยเราจะเริ่มเริ่มเห็นเม็ดเงินแล้วนะครับ จากกำไรแค่เดือนละห้านะหรือสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ตีเป็นแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับห้าเปอร์เซ็นต์ของสองหมื่นห้ามันเท่าไหร่ครับพันสองห้าสิบนะครับ นี่นะพันสองห้าสิบนี่คือเงินเดือน manager ในโรงงานที่ทำงานมาเจ็ดแปดปีแล้วนะครับ กับเราแค่เทรดมาแค่เท่าไหร่ จะสองปีเอง ถือว่า เยอะกว่าคนค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ เนี่ยเนาะจุดเนี้ยอ่ะผมมองว่าใช่แหละ ถ้าเราเอากำไรเราไปเทียบกับคนอื่นเนาะที่ลงในโซเชียลมีเดียนะมันแบบน้อยชิบหายเลยใช่ไหมครับพันสองห้าสิบเนี่ย แต่ให้ผมเทียบกับ ผมไม่อยากให้เทียบกับในโซเชียลมีเดียผมอยากให้เทียบกับความเป็นอยู่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ถามตัวเองว่ามันพอไหมนะครับ แล้วมันดีขึ้นไหมนะ กับเงินแค่เนี้ย ถ้ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันถือว่าเราสำเร็จแล้วนะกับการเทรดนะครับ แต่ทุกคนยังฟังอยู่ใช่ไหมครับ น่าจะยังอยู่เนาะ เนี่ยกด อันนี้ผมเอาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ มันจะต้องมีอยู่แล้วนะ บางเดือนที่เราฟุกได้สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เดือนนั้นมันเท่าไหร่สองพันห้านะครับ อ่าแต่ let's say ว่าเรากดแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย กดให้ได้สักครึ่งอีกครึ่งปีเนาะ ก็หกเดือนมันเท่าไหร่ครับ หก หกห้าสามสิบ หก หกห้าสามสิบทดสามเนาะสิบห้าทดหนึ่งได้เจ็ดพันห้านะครับ อ่าแล้วเราก็ถอนออกมาเนาะ ตอนถอนอ่ะมันไปเอาคืน refund ค่าสอบตั้งแต่บิลแรกแล้วนะครับ เราคืนทุนตั้งแต่บิลแรกที่ปลดที่ไปเอาได้แล้วเนาะ เนี่ยตอนเนี้ย <coughs> ปีที่สองนะครับ เรามีอะไรในมือแล้วบ้าง เรามีเรามีสิบเอ็ดบวกกันนะครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดเนาะ เลขทศนิยมข้างหลังสองบวกห้าเป็นเจ็ดเรามีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเหรียญแล้วนะ จากเงินแค่พันดอลนะครับไอ้พันดอลนี้ก็ยังอยู่ในมือเราใช่ไหมมาบวกอีกก็ได้ เป็นอีกหนึ่งเคนะครับ เห็นไหมเนี่ยหมื่นสองแล้วนะครับ ถามว่าเงินตรงนี้ถ้าระหว่างทางถอนออกมาไม่ได้ใช้เลย มันก็จะอยู่ตัวเลขประมาณนี้ครับ แต่ถ้าใครใช้ก็แล้วแต่คนละแหละ เก็บไว้ดีไหมดีนะครับอ่ะแล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งนะครับช็อตนี้มันอยู่ที่คนแล้ว ว่าเราจะเอาไอ้เงินเนี่ยเจียดออกมาหมื่นเหรียญมาเทรดพอร์ตตัวเองไหมนะครับหรือจะใช้เลยนะครับ ใช้ให้หมดเลยเนาะใช้แม่งให้หมดเลยนะครับ ก็เราเทรดมาได้แล้วนะครับ ผมจะอธิบายข้อดีของแต่ละอย่างให้เราลองเลือกกันนะครับ แบบแรกนะเอามาเปิดพอร์ตตัวเองเนาะข้อดีคือหลังจากที่เราเปิดพอร์ตนี้มาไม่ว่าจะโบรกไหนนะครับ เราไม่ต้องคุมดอดาวแล้ว เราไม่มี daily drawdown แล้ว เราไม่มี max เราไม่มี max drawdown แล้ว ข้อเสียนะครับ ข้อเสียมันก็มีนะครับ คือในเมื่อมันไม่มี daily พวกนี้แล้วนะ มันทำให้เราอะไรนะทำให้วินัยเราหย่อนนะครับ เราอาจจะไม่ตั้ง เอส แอล เนาะไม่มี เอส แอล เราอาจจะ risk เยอะเกินนะครับ กองมันบังคับ risk หนึ่งเปอร์เซ็นถึงสองเปอร์เซ็นต์นะตอนพอร์ตผ่านแล้วนะครับ กดเยอะมากกว่านี้เขาไม่เขาเขาจะพิจารณาเป็นเคสแล้วนะเขาจะสัมภาษณ์เราเนาะแต่ถ้าบางทีเราบ้าๆเนี่ยไม้แรกเราเล่นหนึ่งเนี่ยอยู่ๆเราโกรธเนี่ยเราเล่นไม้ละห้าสิบเนี่ยพอไม้นั้นเสียเนี่ย เงินเราหายไปเลยนะห้าพันเนี่ย คือ ต้องแลกกันนั่นแหละครับ ก็ข้อข้อดีคือเนาะเราได้ไม่ต้องคุมดอดาวแล้ว จะเล่นอะไรก็ได้นะแต่อีกอันหนึ่งเนาะเราเงินไปใช้นะครับ เงินไปใช้ให้หมดนะครับ เราเราในฐานะเทรดเดอร์เนาะเราเปย์ออกมาแล้วนะครับ เราก็ต้องให้สำความสำเร็จกับตัวเองเนาะเอาไปใช้นะครับ เอาไปใช้แบบยังไงก็ได้นะใช้ให้มันหมดเลยนะครับ หน้าที่คือใช้ให้มันหมดเนาะทำไมผมถึงบอกว่าใช้ให้มันหมดนะครับ ตอนที่เราใช้ให้มันหมดแล้วอะ <coughs> เราจะได้ feeling ที่มันเป็นเทรดเดอร์มาแล้ว คือแบบกูทำงานได้เงินแล้วนะครับ เราจะกระหายความสำเร็จนั้นอีกรอบหนึ่งนะทำให้เรากลับมาเทรดอีกรอบนะครับ เนี่ย เราใช้มันหมดเนี่ย อ่า จริง ๆ อาจจะใช้แค่แปดสิบเปอร์เซ็นของที่มีก็ได้นะหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องใช้หมดนะครับเผื่อเก็บไว้นะครับ เป็นเงินเก็บ ไอ้ตรงเนี้ยถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราจะถ้าถ้าถ้าพอร์ตเราถ้าเราเจอ mindset เราเสียช่วงนั้นอ่ะไอ้หมื่นเหรียญไม่มีโอกาสหายเนาะแต่ตรงเนี้ยไม่หายนะครับ เพราะเราเงินไปใช้แล้วเนาะไอ้ความเสี่ยงของนั้นน่ะจะไปจมที่พอร์ตกองทุนแทนนะครับ ซึ่งเรา refund มาแล้วเนาะแล้วถ้ามันเสีย ถ้าเราไปโดน losing streak สิบไม้ก็แค่พอร์ตโดนริบครับ มันมีแค่นั้นเลยเนาะอ่ะแต่อยู่ใน stage นี้แล้วเนาะปีที่สองนะครับ มันก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะเงิน แต่เรา scale up อย่างนี้ต่อนะครับพอปีที่สามเนาะสเกลไปพอร์ตห้าหมื่นแล้วนะครับ ซื้อพอร์ตสอบใหม่เนาะซื้อพอร์ตสอบใหม่จากเงินที่เรามีนะครับ ตอนนั้นเรามีเท่าไหร่สิบเอ็ดจุดสอง เค แล้วนะ เนี่ยพอเรามีเงินในมือเยอะมากอ่ะ กับค่าสอบพอร์ตแค่พอร์ตห้าหมื่นผมว่าน่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะครับ เราจะไม่กลัวแล้วนะ เพราะว่าเรามี buffer ในมือแล้วเนาะสามแสนอันนี้เกี่ยวเหมือนกันนะครับ บางทีเราเอาเงินเก็บทั้งหมดมาสอบเนี่ย มันทำให้เราขนลุกแปลกๆใช่ไหมครับ ว่าแบบถ้าไม่ผ่านคือเงินเก็บหายหมดนะครับ แต่เนี่ยเรามี buffer แล้วเนาะ ถ้าไม่ผ่านก็แค่กดสอบใหม่นะครับ สอบได้ตั้งกี่รอบอะครับ อ่าสี่สิบห้าสิบรอบเนาะ จนกว่าเงินเนี่ยจะหมด มันจะทำให้เรามีเงินในชีวิตจริงนะครับ ไม่กลัวอะไรแหละ จนเรากล้าสอบกล้าค่าเข้าเทรดมากขึ้นนะครับ การตัดสินใจในการเทรดเรามันจะชัดเจนมากขึ้นนะ อ่าแล้วก็โมเดลเดิมเลย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดือนไหนได้ห้าก็จะเท่าไหร่สองพันห้านะครับ เดือนไหนที่เราได้สิบก็คือเท่าไหร่ครับห้าพันเนาะ เนี่ยครับ easy แต่อันนี้เป็นเป็นเคสที่ผมวางแผนไว้นะหน้างานจริงอาจจะยากกว่านี้นะครับ แต่อันเนี้ยลองวางแผนไว้ให้คร่าวๆแล้ว จาก based on จากอ่าความเป็นจริงที่เราทำได้เนาะกำไรในตลาดนะครับ ถ้าเรากด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ทุกเดือนเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็ลองเทียบกันดูนะ ผมให้เทียบกับตัวเองนะครับ ไม่ใช่เทียบกับพอร์ตคนอื่นเนาะ เทียบดูว่าเงินจำนวนเท่านี้ กับการที่เราใช้เวลาเสียเวลาแค่สองปีสามปีคุ้มไหมนะครับจากที่เรา gen เงินได้ต่อเดือนขนาดนี้นะ นี่ก็เงินเดือนแทบจะ six level แล้วนะครับ เดือนไหนห้าได้ห้าพันเนาะก็นับว่าเป็นโบนัสไปนะครับ จนมาถึงช็อตสุดท้ายอ่ะก็คือการที่เราไปเหยียบพอร์ต ร้อย เค แล้วนะครับ อาจจะเป็นปีที่สามปีที่สี่เนาะแล้วแต่คนนะครับ หรือสองร้อย เค แล้วนะ อันนี้แล้วแต่นะว่าจะสเกลต่อไหมนะครับ หยุดที่ร้อย เค มันก็เยอะมากแล้วนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ห้าพันแล้วเนาะ ส่วนห้าเปอร์เซ็นต์ในสองร้อยนะครับ มันก็คือหนึ่งหมื่นนะครับ ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นเนาะสำหรับกำไรห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับกำไรของพอร์ตหนึ่งแสน ส่วนพอร์ตสองแสนก็คือหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นนะครับ นี่ก็คือเราน่าจะเป็นเทพเจ้าแล้วนะในประเทศไทยเงินขนาดนี้ต่อเดือน ก็เนี่ยครับ หลักสูตร ประมาณสี่ปีเนาะเหมือนเรียนปอตรีจบแล้วครับ อาชีพเทรดเดอร์ โอ้ปีปีถัดไปผมก็ผมว่าเราน่าจะลอยแล้วแหละผมไม่รู้แล้วผมไม่กล้าคิดเงินแล้วเราจะทำได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเดินมาอย่างนี้นะก็ประมาณสี่ปีเนาะหรือถ้าอ่ะเผื่อไว้หน่อยก็ได้ครับห้าปีสี่ถึงห้าปีนะครับ เนี่ยครับวิธีการเจนเงิน ถามว่า worst case คืออะไรเนาะก็คือตอนนั้นกองทุกกองแตกหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าน่าจะยากนะ เนื่องจากกองอันดับหนึ่งเราเนาะลองไปดูเงินในเว็บเขาก็ได้นะครับ มันมันมันไปเอาเยอะมากนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะว่ากองมันจะอยู่ได้หรือเปล่าอีกห้าปีเนาะแต่ลองดูจากเว็บนี้ได้นะครับ อันนี้คือจำนวนเงินที่ไหลเข้ามา จากแค่คนสอบตกนะ พูดกันตรงๆนะครับกองทุนมันมันมันก็มันไม่ได้เอาเงินมันมาจ่ายเราหรอกมันเอาเงินคนสอบตกมาจ่ายนะครับมันเป็น money game นะครับ แต่เรา take advantage จากตรงนี้ได้นะถ้าเราเทรดได้เนาะ มาดูกันนะครับสามสิบวันที่แล้วนะผมเอาให้ดู top payout กองที่เยอะต่อ payout เยอะที่สุดนะครับ อ่ะ เนี่ยคิดดูนะครับอ่าในในเว็บนี้ไม่มี เอฟ ที เอ็ม โอ นะเพราะ เอฟ ที เอ็ม โอ ไม่ยอมเปิดเผยตัวเลขตัวเองนะครับแต่เนี่ยคือกองที่แบบ งอกง่อยในตลาดนะที่ยังอยู่ในปัจจุบันนะ อ่ะ มีอะไรมี My Funded Future นะครับ ห้าล้านเนาะ Payout เดือนที่แล้วสามสิบวันที่แล้วนะครับร้อยห้าสิบล้านนะครับ เขายังจ่ายไหวนะ ห้าเปอร์เซ็นต์นะสอง สองจุดสามล้านนะครับ อี แปดเนาะล้านห้า Alpha Capital ล้านประมาณล้านห้านะครับ อ่ะลองลงมาก็ไล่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 ลงมานะครับ เจ็ดวันที่แล้วก็ดูได้เนาะมาดูกัน ให้เอาเอานี้ดีกว่าเอา all time ดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะตกใจเนาะนี่นะครับ อันดับหนึ่งคือ Funding Pips นะ สองพันกว่าล้านแล้วนะครับ Payout สามหมื่นสี่พันครั้งนะให้เทรดเดอร์เนาะ Payout ที่ใหญ่ที่สุด ก็คือ มีคนได้เงินแสนสี่เนี่ยจากกองนะครับเป็นทั้งทั้งชีวิตของการเทรดเขาในพอร์ตนั้นเนาะ ได้แสนสี่นะครับ Average payout นะครับอยู่ที่ครั้งละ สองพันสองร้อย เหรียญนะครับ เนี่ยผมก็ลองลอง อ่าอย่าไปเชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่ากองจะอยู่จนจนจนตลอดไปนะให้ให้มองความเป็นไปได้ดีกว่าว่าสุดท้ายมันก็เป็น win rate นั่นแหละ ว่ามันก็มีโอกาสนะที่กองเขาจะอยู่ต่อเนาะ ลองบวกกันนะครับ เอาเอาเอา top สิบบวกกันก็ได้สองสี่หกแปดอ่าเอาถึงแค่เนี้ยหน้าเนี่ยเก้ากองนะครับบวกกันเนาะ ร้อยสิบสามร้อยสี่สิบร้อยเจ็ดสิบสองร้อยผมตีคร่าวๆเลยนะสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบอ่ะสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ จากเม็ดเงินแค่กองทุนเก้ากองรวมกันเนาะ ไม่นับ เอฟ ที เอ็ม โอ นะครับ เอฟ ที เอ็ม โอ นี่คือโนหนึ่งกว่าทุกทุกกองอยู่แล้วนะ แต่เขาไม่เปิดเผยตัวเลขเนาะ อ่ะก็ก็ก็นี่แหละ stick กองที่มันมียอด record payout อย่างเงี้ยให้ก็ดีนะครับ แล้วเราหวังแค่เท่าไหร่เอง อ่าเดือนละเท่าไหร่ครับ อ่ะอย่างมากก็เดือนละเท่านี้เนาะห้าพัน เทียบกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย โคตรน้อยเลยนะครับ แต่แต่ก็จะมีโอกาสปิดไหมมีนะครับ อาจจะเป็นโอกาสที่แอป เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับหรือว่า C-Trader เนาะ ไม่อยากเป็น partner กับกองทุนนี้อีกแล้วนะครับทำให้กองทุนพวกเนี้ย ไม่มีแพลตฟอร์มในการเทรดแล้วนะเขาก็ เขาไม่มีที่ให้ลูกค้ามากดออเดอร์แล้วอ่ะเขาก็ดำเนินการธุรกิจต่อไม่ได้เนาะ ลูกค้ากดเทรดไม่ได้ก็ก็ต้องปิดนะครับ อันนี้คือช็อตเดียวที่ผมมองออกเนาะ กับอีกช็อตหนึ่งคือ ซี อี โอ นั่นแหละ เกลียนกันเองนะครับ แบบเขาทุบหม้อข้าวตัวเองเนาะ rug pull นะครับ ยังเห็นหลายๆกองเนาะมันไปต่อได้นะแต่ว่าเขาเขารีบนะครับเขาเขาเขายกเงินไปหมดเลยนะครับ พูดถึงปล่อยกองมัน run ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้ของตัวมันแล้วนะ คือกองเนี่ย กองพวกเนี้ยครับ มันเล่นกับ win rate ของคนนะครับ บนโลกใบใบนี้เนาะที่ที่เทรดนะครับ ว่าไอจำนวนคนที่มันแพ้เนี่ย